ในระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ประเทศไทยต้องตกอยู่ในภาวะอันตรายจากการคุกคามของคอมมิวนิสต์อย่างรุนแรง ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศเป็นอย่างมาก เมื่อวันที่ สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า คณะรัฐมนตรีได้มีมติให้จัดตั้งหน่วยงานพิเศษ เพื่อจัดการภัยคุกคามของคอมมิวนิสต์ โดยใช้ชื่อว่ากองอำนวยการกลางรักษาความปลอดภัยแห่งชาติ หรือกรปกลาง เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ได้มีการส่งหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หน่วยแรกออกปฏิบัติงานที่อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยใช้ชื่อหน่วยว่าหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่จังหวัดกาฬสินธุ์ เมื่อวันที่ เก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก จนถึงปีปัจจุบัน ได้เคลื่อนย้ายหน่วยมาปฏิบัติงานที่บ้านทุ่งเค็ด ตำบลวังจันทร์ อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี และได้เปลี่ยนนามหน่วยจากหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสาม สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง กองอำนวยการกลางรักษาความปลอดภัยแห่งชาติ เป็นหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสาม สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นต้นมา โดยปัจจุบันมีพันเอกนพดล ละวีวัน เป็นผู้บังคับหน่วย หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสาม มีพื้นที่ครอบครองจำนวน ห้าร้อยแปดสิบสี่ ไร่ แปดสิบสี่ ตารางวา มีพื้นที่รับผิดชอบจำนวน ห้า จังหวัด แยกเป็น สอง จังหวัดตอนใน ได้แก่ จังหวัดสมุทรสาคร และจังหวัดสมุทรสงคราม และ สาม จังหวัดชายแดน คือจังหวัดราชบุรี จังหวัดเพชรบุรี และจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยมุ่งเน้นพัฒนาพื้นที่ตำบลชายแดน จำนวน ยี่สิบแปด ตำบล สองร้อยเจ็ดสิบหก หมู่บ้าน และโครงการในพระราชดำริ ของจังหวัดราชบุรี จังหวัดเพชรบุรี และจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า บริเวณเทือกเขาตะนาวศรี เขตแดนไทยเมียนมา มีลักษณะเป็นภูเขาสูง สลับซับซ้อน และเส้นทางสัญจรลำบาก ไม่สามารถสัญจรได้ในช่วงฤดูฝน ภารกิจของหน่วย หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสาม มีภารกิจพัฒนาประเทศ เพื่อเสริมความมั่นคงของชาติ รวมทั้งช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ห่างไกล โดยพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม จิตวิทยา และการดำเนินงานประชาสัมพันธ์ การนำข่าวสาร ความรู้แก่ประชาชน รักษาไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น ส่งเสริมการประกอบอาชีพแก่ราษฎร หน่วยงานทหาร เพื่อสนับสนุนการพัฒนาประเทศ ตลอดจนการปฏิบัติภารกิจอื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย โดยเฉพาะราษฎรที่อยู่ห่างไกลให้มีความเจริญ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยน้อมนำแนวทางพระราชดำริ และยุทธศาสตร์พระราชทาน เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน